สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ มามัดเข้าค่ะ มัดเข้าซอยพ่อนะคะช่างเทอดเพิ่นมัดเข้า กับพ่อค่ะ นี่ มัดคนละส้นค่ะ <laughs> มัดเคอเดี๋ยวไม่ได้ฮ้อน ใครเนี่ยแต่มีลม ฟ้าวน้ำฝนเนาะค่ะ ย่านฝนตกหำเข้า แดดไม่กลัว กลัวฝนตกช่างเถิดว่าค่ะ เจ้าน้ำฝน ค่ะ ลมเย็นพัดไปเข้า อยู่กับธรรมชาติค่ะมื้อนี้ อยู่กับธรรมชาติล้วนๆค่ะ ค่ะ กลางทุ่งนาเลยค่ะ มายืนเฮ้อกำลังเจอช่างเทอด <laughs> โอ้ยลมพัดพุ่นนะ ลมพัดไปเข้า แดด แดดแต่ว่าใครใครแน่แต่ว่ามีลมเนาะ ค่ะ ช่างเทอด มีพนักงานมาอีแล้วผู้หนึ่งมาเพิ่มแล้วค่ะ โอ้กำลังย่างลงมา ค่ะ <laughs> กำลังงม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 ลงมาค่ะ มีพนักงานเพิ่มอีกหนึ่งคน ช่างเทอดมัดเขาเนาะค่ะ กลมเบิดมือค่ะมื้อนี้ ฟ่อนเข้าเพิ่น พูดอะ มีแตะมะเอ็ดโอยสวยอยู่ ช่างเทอดมัดเข้า เป็นยังไงช่างเทอด ปวดเอวไหม ฮะ ปวดเอวไหม
มื้อนี้ต้องได้เบ็ดแล้ว
<laughs> มื้อนี้ต้องได้เบ็ด เอา
เบ็ดเอวแล้ว
ค่ะช่างเทอด มัดแล้วบ่เฮือทั้งพูนน่ะ มัดแล้วละสองเฮือช่างเทอด ค่ะฟ้อนเข้าเพิ่นก็งามงาม เพิ่นมัด ค่ะ พนักงานมาเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ โอ้เป็นตาแล้วอยู่นะมาค่ะมื้อนี้ ค่ะช่างเทอด อันนั้นพ่อค่ะ พ่อน้องตั้นผู้มัดอยู่ผู้ <laughs> มัดเข้าอัน แต่ละคนมีคือกันเลยค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะ พอเพิ่นมัด เอาเน็กเสือเข่าตั้งขึ้นเนาะตั้งเทิดเพิ่น ค่ะตั้งเทิดมัด กระลิงกระลิง <laughs> กระลิงกระลิงแล้วก็มัด กิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็มัด <laughs> แดดเปรี้ยงเลยวันนี้ ค่ะ ดูบรรยากาศการมัดเข้าของช่างเทิดนะคะ ไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ เบิ่งวิวท้องทุ่งนาด้วยค่ะ วิวท้องทุ่งนาลมพัดปลายเข้านี่ค่ะ แดดร้อนแต่ใครแน่แต่มีลมมื้อนี้ ค่ะ ก็เลยมีหอนปะเลอเพราะว่ามีลมพัดตลอดเลยเนาะค่ะ ลมพัด ลมพัดเข้าดอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจ คอยให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านจ้า ให้ถูกถูกหวยกันกันทุกๆคนช่างเทิดว่า <laughs> ค่ะโอ้ยลมเย็นลมเย็น ลมเย็นลมพัดข้าวดอ พูดลม ลมพัดปลายเข้า ดูวิวท้องทุ่งนา มัดเลยยืนเฮือกำลังเจอ <laughs> ยืนเฮือกำลังเจอช่างเทิดค่ะ ช่างเทิดแอลดีน้องตั้นแอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ช่างเทิดมัด โอ้ยลมโอ้ยเย็นเย็นเย็น ลมพัด ลมแรงมากจ้ะ